เครื่องเครื่องแกงต้มยำนี่ แกงต้มยำ นี่ ผัก ผักชะอมอย่างสดเลยนะ น้ำพริกไม่ต้องตำเลยนะตำมาให้เรียบร้อย เอาแล้วเจออีกแล้วนี่อ่ะนม ตีเอาเอาอะไรตีเอาอะไร เอาไหน เนี่ย เออเอาไปฝากบอสจ้า
นะชิ้นนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
นู่นบรรยากาศ คนกำลังออกมาจับจ่ายใช้สอยตลาดนัดหลุมข้าว ร้อนร้อนนะวันนี้ตลาด
กุ้งมีแกง มีแกงเทโพค่ะ แกงเทโพบ้านๆใส่หมูสามชั้นด้วยนะคะ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยค่ะ